สบายดี
สบายดี สบายดีกันเมื่อทุกคนเด้อเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LySaoLao ล้องชานเด้อซึ่งคลิปนี้เนาะน้องลี่กับน้องป่านก็มาอัดคลิปอยู่แคมเฮือนนำอีกแล้วเนาะทุกคนกะช่วงนี้กะน้องลี่กับน้องป่านก็อัดคลิปนำกันตลอดเนาะเนื่องจากว่าน้องป่านนั้นได้มาอยู่เฮือนน้องลี่เนาะก็คืออ่าน้องป่านหันอ่าครอบแม่ว่าจะมาเป็นลูกแม่ตู้เนาะแบบมาให้แม่ตู้ใช้เวียกใช้งานทะเลเนาะเพราะว่าแม่น้องลี่เฒ่าแล้วเนาะซื้อเย็นน้ำเย็นไหนให้กินเนาะแล้วก็เลยว่าจะเห็นพวกเฮาอยู่นำกันตลอดเนาะช่วงนี้กาคลิปนี้เนาะน้องลี่กับน้องป่านก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทางประเทศไทยหลายๆเด้อเนาะที่ส่งเงินจำนวนเงินอ่าจำนวนเงินอยู่ หนึ่งพัน บาทเนาะส่งมาให้น้องลี่กับน้องป่านไปซื้อเสื้อกันหนาวเนาะเพอเพิ่นได้ทักมาถามน้องลี่ว่าอยู่ลองสานหนาวหรือบ่เนาะน้องลี่ก็ได้ตอบไปว่าหนาวแล้วเนาะมื้อเช้านี้หนาวบ่ปาน
หนาวแท้หนาวว่า
เนาะหนาวแฮงแล้วเนาะทุกคนเริ่มแล้วเนาะเพิ่นอันเขาเจ้าว่าปีนี้หันสิหนาวกว่าปกติเนาะละ และเพิ่นก็ได้ส่งเงินมาให้น้องลี่เป็นจำนวนเงินอยู่ หนึ่งพัน บาทเนาะให้น้องลี่หันเอาไปซื้อเครื่องปั่นกับน้องป่านเนาะและทีนี้เพิ่นตอนแรกเพิ่นว่าจะส่งมาให้อ่าเพิ่นเพิ่นตอนแรกเพิ่นว่าจะซื้ออยู่ไทยส่งมาให้เนาะแต่ว่ามันมันเพิ่นว่ามันดนเนาะแล้วก็ มันอีกอย่างค่าหลายอันหลายแนวเลยเนาะมันละเพิ่นก็เลยว่าอ่าอย่าฝากเงินมาให้ไปซื้อเอาแล้วก็มักตัวใดแล้วก็เลือกเอาเลยเนาะเพิ่นก็อ่าเพิ่นมีชื่อว่าพ่อจันเนาะเอยลุงจันเนาะลุงจันทางประเทศไทยเนาะขอบคุณเพิ่นได้ไว้อีละ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณผู้ใด
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนค่ะ
<laughs> ขอบคุณลุงจัน
ขอบคุณลุงจันทร์ที่ฝากเครื่องมาให้จ้า
ฝากเงินมาให้ซื้อเครื่อง
ฝากเงินมาให้ซื้อเครื่องกันหนาวค่ะ
แม่นเนาะซึ่งคลิปนี้เนาะน้องลี่กับน้องป่านก็ได้ไปซื้อมาแล้วเนาะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายตอนไปซื้อเนาะเนื่องจากว่าไปน้องลี่ไปเวียกแล้วก็เลยไปซื้อเลยกับน้องป่านเนาะแล้วก็เอาน้องป่านเป็นเลือกนำเนาะก็ได้อยู่ผู้ละสุดเนาะสุดหนึ่งอ่ะเดี๋ยวน้องลี่เอาให้เบิ่งก่อนเด้อเนาะสุดน้องลี่กับสุดน้องป่านเนาะ ตัวนี้คือสุดของน้องลี่เด้อทุกคนเบิ่งสุดของน้องลี่ไปก่อนเนาะจึงไปเบิ่งสุดของน้องป่านเนาะ นี่ตัวนี้เป็นสุดของน้องลี่เนาะตัวนี้เป็นทรงเด้อทุกคนนี่ นะคะนี่ เป็นทรงเนาะทรงนี้น้องลี่กะไปไปเลือกเอาแล้วเนาะแล้วก็ลองเบิ่งแล้วแต่มันยากน้อยน้อยนึงเนาะเพราะว่ามันมีแต่เบอร์นี้เด้อทุกคนนี่ นะคะ อันนี้เป็นโซงเนาะเดี๋ยวน้องลี่เอาเสื้อให้เบิ่งเด้อมันเป็นสุดเด้อทุกคนตัวของน้องลี่นี่นะเป็นสุดเนาะนี่ตัวนี้ก็เป็นเสื้อนะคะนี่นี่เนาะมันก็สิเป็นแพรแนวนี้เลยเด้อทุกคนแพรนุ่มๆแนวนี้เลยเนาะนี่
ของลูกดิ
แพรขนหนูนะคะไม่รู้ว่าพูดถูกไหมนะคะนี่ตัวนี้แม่นอันราคาอยู่ที่แปดสิบห้าพันกีบเนาะแปดสิบห้าพันกีบเป็นเงินไทยก็จะประมาณอืมเป็นเงินไทยประมาณเท่าไหร่วะสองร้อยกว่าบ่เนาะประมาณนั้นเลยเด้อทุกคนสองร้อยนี่แหละเนาะประมาณสองร้อยกว่านี่แหละเนาะแพงอยู่ได้เนาะแต่มันก็สมราคาอยู่เนาะทุกคนน้อง
คือลูกเลยวะอันราคานะ
น้องลี่คิดว่ามันก็สมราคาอยู่เนาะนี่ผ้ามันก็จะเป็นนุ่มๆแบบนี้เลยเนาะคักหลายเนาะทุกคนมักหลาย
แล้วก็มักหลาย
ยามหนาวนี่แบบอยู่ลองสานี่หนาวแห้งๆเลยเนาะท่านได้นุ่งเครื่องแบบนี้ก็ถือว่าอุ่นเลยเนาะต้องได้นุ่งแบบนี้นอนเด้อทุกคนถ้าบ่นุ่งแบบนี้นอนนี่แม่นนอนบ่ได้เนาะสำหรับน้องลี่เพราะว่าเป็นคนมักหนาวอยู่แล้วเนาะบ่แม่นมักหนาวได้เป็นคนที่แบบอันหนาวหน่อยนึงแล้วก็นอนบ่หลับสินะเดี๋ยวปะไว้นี่ก่อนเนอะเดี๋ยวสิเอาของน้องปานให้เบิ่งเนาะเห็นหลับตากันอีกนี้
ว้าวสวยจริงๆเลย
นี่ค่ะนี่คือของน้องปานเดี๋ยวน้องลี่น้องของน้องปานนี้เป็นสุดแนวนี้เลยเนาะเดี๋ยวน้องลี่เน็บกระดุมก่อนละสิเอาให้เบิ่งเด้อทุกคนสุดแบบนี้ของซ้ำน้องลี่ก็มีเนาะแต่ว่าเพื่อน
โอ้ได้เครื่องงามวะ
เพื่อนดีใจ
โอ้ดีใจแฮงเนาะได้ได้เครื่องงามแท้โอ้
นี
ป้าเถอะงามแท้
่ ตัวนี้ของน้องปานดีใจแฮงนี่ทุกคนเป็นสุดแนวนี้เลย
นี่ นุ่มจริงเลย
ลาบอนนี้มันสิมีอันนี้ให้พร้อมเนาะเวลาเราปวดหนักปวดเบากันนี้เลยเนาะยามหนาวสะดวกสบายเลยนี่เป็นสุดตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะ
ตัวเป็ดไหม
บออันนี้เป็นตัวเออเดี๋ยววะจักบุหูนี่สุดในนี้ของผู้ใหญ่ก็มีเด้อทุกคนของผู้ใหญ่ซ้ำน้องลี่ก็มีเนาะแต่ว่าน้องลี่มีอยู่แล้วเนาะเพิ่นมีเพิ่นเอาให้ตะกี้หุ่นแล้วน้องลี่ก็ยังนุ่งได้อยู่แล้วก็เลยว่าซื้อแนวนั้นเนาะมาเอาน้องปานลองเบิ้ง
ลองเลย
เอาน้องปานไปลองอยู่ห้านเลยเด้อทุกคนตัวนี้นะเนาะตัวนี้ห้านันราคาอยู่ที่เจ็ดสิบห้าพันกีบเจ็ดสิบห้าพันถึงเขาเดินแมงเงินไทยนะ
เจ็ดสิบห้า
อืม
ก็ถือสองร้อยนี่แหละ
ถึกสองร้อยเนาะ ตัวของน้องลี่แปดสิบห้าเด้สองร้อยกว่า สองร้อยร้อยกว่าเกือบเข้าสามร้อยเนาะแม่เนาะ มาเอานุ่งเลย
มาเลย อึ๊บ อุ๊ย
นะคะ
นี่ค่ะ จะให้ดูนะ โอ้ยตีนกาอยู่ตรงนี้ โอ้ย นี่ได้แล้ว
อืม
แล้วก็มานุ่งตัวนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตีนกาอีกแล้ว
ลองแล้วว่ะหั่นน่ะ
ลองแล้วเอาไปลองอยู่ฮาน
พอดี ว่าซื้อสีนี่ก็สิอัน
มีแต่สีเดียวนี่ก็
อืม
อันแผลอันนี้มันซักออกง่ายอยู่ดอก
อืม
นี่
เดี๋ยวนี้ค่ะอุ่นจักเลย
อืมมักบ่
อุ่นจน อุ่นจนฮ้อนพุ่นแหละ
มากจ้า
มากหวะ
มาก
โอ
อุ่นฮ้อนกะย่าน
้
ฮ้อนกะยาอีก
เออ
ตอนยังบ่ทันหนาวๆนี่นุ่งกะฮ้อนเนาะโอ้ เบิ่งเนียบทางนี้ขึ้นไปก่อน
มันเป็นเอียง
นี่ กระดุมนี้เพิ่นยิบบ่ซ้ำกันนี่ต้องได้ย้ายขึ้นมาพี่ตัวนึงนี่นะ นี่สีเดอใส่หมวกพร้อม
มีบ่
บ่แม่นตัวมีก็นี่ค่ะ นี่นุ่งนอนเลยว่ามื้อแลงนี่ นี่ตัวนั้นมันเน็บบ่ได้เออนี่เน็บได้อยู่เนาะเออแม่นละนี่
ห่างสั้นเนาะ
สั้น
อืม
ของซอรี่และห่างยาว
กะยา
เออมันมันมีหลายตัวก็แม่มีตัวเคตัวมี่ตัวอันเดอร์ก็
ยาวกะยา
อืม
นี่มามาเกอเกอ เอฟ ซี เบิ่งไว้นี่
ขอบใจเพิ่นแด่
นี่ ก้มหน้าขอบใจ
ขอบใจ ขอบใจนะคะ
ขอบใจลุงจัน
ที่ซื้อเครื่องมาให้ค่ะ
ใจ
ขอบใจ
ขอบใจลุงจันค่ะ
ทุกห่อหลาย
เออนี่ปิ้นปิ้นตูให้เพื่อนเบิ่งดู โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ทุกคนแบบนี้เลยเนาะ
น้องปานชอบหลาย
มี มีหางมีหมวกหมวกก็เป็นตูในนี้เลยเนาะแล้วก็นี่บอนฮีดอีกนี่ สะดวกสบาย <laughs> สะดวกสบาย นุ่งนุ่งเลยว่านี่นุ่งนอนเลยว่ามื้อนี้
เอาก็นุ่งนอนเลยบ่อาบน้ำแล้วก็นุ่งนอนเลยก็เอ้ย
โอ้เอา
เอ้ยหมานหมาน
มันหมานอีก นี่ทุกคนก็ประมาณนี้เด้อเนาะดีใจวะ
ดีใจแฮงจนหัว
เบิ่ง ดีใจจนหัวเนาะเบิ่งอันอันหลังจากที่ผู้ใหญ่ใจดีเอาอันเอาเงินมาให้น้องลี่เนาะแล้วน้องลี่ก็ไปแลกเอาแล้วก็หลังจากที่บอกน้องปานน้องปานก็ส่วนไปไปบันไดสิไปบ่ลูกเห็นอยู่หันนะลูกเห็นอยู่หันนาอยู่เนาะแล้วก็เลยว่าเออตัดสินใจพาพาหลานไปซื้อซะเนาะตอนแรกก็ว่าจะอันหนาวๆก่อนเนาะหนาวๆแท้ๆก่อนจึงจะพาหลานไปซื้อแต่ทีนี้น้องปานอดใจบ่ได้แล้วก็เลยว่าอะไปซื้อให้ซะนี่
หัวใจบ่ได้ก็หนูเห็นเครื่องของสาลี่เด้
อดใจบ่ได้อีก เนาะนี่ก็ประมาณนี้เด้อทุกคน
นี่ทุกคนนี่
คากว่ามีถุงอีกเนาะนี่ มีถุงอีก อืมอืม
ถุงตรงนี้
คักละปีนี้นะ บ่หนาวละ
อุ่นแล้ว
อืม อืม
มันยืดก็
บ่ยืดแผลอันนี้คักละ
ก็สลี
นี่เนาะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทางประเทศไทยอีกเทื่อนึงเด้อเนาะที่ส่งเงินมาให้น้องลี่กับน้องปานซื้อเครื่องในฤดูหนาวปีนี้เนาะก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อเนาะเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่กับน้องปานจะขอตัวลาไปก่อนเด้อเนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย
สาธุบ๊ายบาย